ค่ะ ชื่อแตงโมนะคะ นันซินีชาวลิตค่ะ ปกติก็จะเป็นพิธีกรค่ะในงานอีเวนต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์โชว์ค่ะ มอเตอร์เอ็กโปหรือจะเป็นมันนี่เอ็กโปรวมไปถึงงานอีเวนต์ตามห้างสรรพสินค้าด้วยค่ะ คืองานของแตงโมเนี่ยจะต้องพบเจอกับผู้คนอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นงานแรกๆเลยที่จะต้องหยุดการทำงานไป เป็นช่วงระยะเวลาประมาณ สอง ปีเลยทีเดียวค่ะ ที่จะต้องแบบหยุดงาน สอง เดือนกลับมาทำได้แค่ สามสี่ วัน แล้วก็หยุดอีก สี่ เดือนประมาณนี้ค่ะ ก็ได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะ ปกติแล้วก็จะเป็นคนที่แบบทานอาหารเสริมสำหรับดูแลสุขภาพอยู่แล้วบ้างค่ะ แต่ว่าเมื่อก่อนก่อนจะ มีโควิด สิบเก้า มาเนี่ยไม่รู้จักกระชายขาวขิงอะไรแบบนี้เลย เพราะเราไม่ชอบอะไรที่มันทานแล้วมันแสบคอ มันร้อน มันรู้สึกทรมาน แล้วมันก็รู้สึกเป็นคนแก่ ต้องพูดตรงๆว่าคุณพ่อคุณแม่น่ะทานได้ แต่เราเนี่ยคือแบบไม่เลือกทาน เต้าหวยก็ไม่ใส่น้ำขิงขอเป็นนมสดแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอมันมีโควิด สิบเก้า เข้ามาเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเออเราจะต้องแบบ ทำมากขึ้นกว่าเดิม อดทนมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพิ่มขึ้นกว่าเดิมอีก มาเจอตัวนี้ต้องบอกว่าโชคดีมากๆค่ะ ดี ที เอ็ม ยู ซึ่งแตงโมเองเจอตัวนี้ปุ๊บมันมันเหมือนมีทุกอย่างจบในตัวเดียวเลยอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบวิตามิน ดี สาม ที่ช่วยในเรื่องของการเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกาย สารสกัดจากกระชายขาวที่เมื่อก่อนต้องทานแยกเป็นน้ำกระชายขาวใส่มะนาว หรือจะเป็นน้ำขิงอ่าตัวนี้ก็มีสารสกัดจากขิง แล้วก็ชะเอมเข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นมันจะจบในตัวเดียว เรียกได้ว่าคุณแม่เขาบอกก่อนหน้านี้คือได้เพื่อนของคุณแม่แนะนำมาว่าชงปุ๊บในหนึ่งวันเพียงแค่แก้วเดียวนะคะ มันจะเป็นแบบรูปแบบผง จะชงน้ำอุ่นก็ได้ น้ำร้อนก็ได้ น้ำอุณหภูมิห้องก็ได้ พอเรารับประทานปุ๊บก็คือแบบแก้วเดียวคือจบเลยค่ะเนี่ยตัวนี้ซึ่งรสชาติคือดีกว่าที่แตงโมบอกปกติแล้วถ้าเกิดว่าทานขิงเนี่ยแตงโมจะรู้สึกว่าเอ้ยมันร้อนคอมันทานไม่ได้ แต่ว่าตัวเนี้ยพอได้กลิ่นปุ๊บมันคือหอมก่อนเลยอันดับแรก แล้วก็ทานเข้าไป ก็คือดื่มง่ายแบบนี้ รู้สึกแบบว่าชุ่มคอ โล่งคอ แล้วก็ไม่แสบร้อนด้วย เรื่องของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย เอาจริงๆ ถ้าไม่มีโควิด สิบเก้า มันก็สำคัญอยู่แล้วนะคะ เราต้องดูแลสุขภาพตัวเองเพื่อให้ตัวเองเนี่ยไม่ป่วย ไม่ต้องเข้าโรงพยาบาล ไม่เป็นภาระของคนอื่น เมื่อก่อนจะเป็นลักษณะนี้ แต่พอมีเรื่องโควิด สิบเก้า เข้ามา ปัจจุบันสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญมาก ทุกคนคำนึงในเรื่องของสุขภาพอยู่แล้ว เพราะว่าไม่มีใครอยากไปเจอคนที่ติดเชื้อ เราไม่รู้ตัวไงคะว่าเราจะต้องเจอกับใครบ้าง ยิ่งงานแบบแตงโมเนี่ยจำเป็นจะต้องเจอผู้คนเยอะมากๆ เรามั่นใจไม่ได้เลยว่าคนที่เราเจอในแต่ละวันเนี่ยเขาจะมีเชื้อโควิด สิบเก้า ในตัวหรือเปล่า แต่จะทำยังไงให้เราเจอเขาแล้วเรามีภูมิคุ้มกันที่จะรองรับตัวเองให้ไม่ป่วยตามเขาไปได้ อันนี้คือสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราดูแลตัวเองได้ดีค่ะ มันก็จะตอบโจทย์ให้เราสามารถผ่านพ้นโควิด สิบเก้า ไปได้ด้วย หลังจากที่ดื่ม ดี ที เอ็ม ยู ตัวนี้ค่ะเป็นประจำแล้วนะคะ แตงโมก็คือ ต้องบอกว่าทานต่อเนื่องทุกวันวันละหนึ่งซองแบบนี้มาตลอด แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองรอดพ้นโควิด สิบเก้า มาทั้งหมดก็คือ สี่ ซีซั่นแล้วเนาะยังคงสามารถรับงานทำงานหารายได้ได้อยู่ ยังคงไม่ต้องพักถึง สิบสี่ วันเพื่อที่จะต้องไปกักตัว แล้วก็ไม่สร้างปัญหาให้กับคนในครอบครัวในเรื่องของการติดเชื้อต่างๆ เรารู้สึกว่าเรามั่นใจ สามารถออกไปใช้ชีวิตได้ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองมีภูมิคุ้มกันที่ดี ร่างกายเราแข็งแรง รวมไปถึงค่ะ จริงๆการใช้เสียงของแตงโมเนี่ยก็สำคัญ คืองานของแตงโมเนี่ยมันจำเป็นจะต้องมีการใช้เสียง เราไม่สามารถแบบว่าไอเสียงแห้ง มีเสมหะในคอต่างๆได้ ตัวนี้การดื่มมันช่วยให้โล่งคอ แล้วก็ช่วยให้ในลำคอของเราเนี่ยรู้สึกว่ามันมีสุขภาพที่ดีขึ้น พร้อมทำงานในทุกวันได้อย่างเต็มที่ด้วยค่ะ นอกเหนือจากการดูแลตัวเองที่เราต้องทำอยู่แล้วในสถานการณ์โควิด สิบเก้า สวมแมสล้างมือค่ะ เว้นระยะห่าง การดื่ม ดี ที เอ็ม ยู เนี่ยมันทำให้เรากล้าไปทำงานไปพบปะผู้คน กล้าที่จะออกไปใช้ชีวิตได้มากขึ้น เพราะเรามั่นใจในภูมิคุ้มกันของตัวเราเองด้วยค่ะแน่นอนค่ะสำหรับใครนะคะที่ตอนนี้กำลังคิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีคะโควิด สิบเก้า เนี่ยมันก็ยังคงอยู่กับเราและคิดว่ายังคงอยู่ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ หรือต่อให้ไม่มีไวรัสตัวนี้ อนาคตมันก็อาจจะมีตัวอื่นที่มันทำให้ร่างกายของเราอ่อนแอลงได้อีก เพราะฉะนั้นค่ะ การทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงเอาไว้ สร้างเสริมภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเอาไว้ ดูแลสุขภาพตัวเองเอาไว้ โดยเลือก ดี ที เอ็ม ยู ตัวนี้เป็นตัวเลือกจะช่วยให้คุณสามารถใช้ชีวิตได้แบบมีความสุขแล้วก็ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ดี ทรี IMM U หนึ่งกล่อง ยี่สิบ ซอง ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท พิเศษซื้อตอนนี้แถมฟรีอีก หนึ่ง กล่อง และสุดคุ้มกับ สอง กล่องจากปกติ สามพัน บาท เหลือเพียง สองพันสี่ร้อย บาท ยังไม่พอ แถมทันทีฟรีๆอีก สาม กล่อง จัดส่งฟรีทั่วประเทศ สนใจสั่งซื้อสินค้าโทร ศูนย์สอง ศูนย์สองหก หกหกหกแปด ศูนย์สอง ศูนย์สองหก หกหกหกแปด